ให้อารมณ์
กันจัดตัวหน้าไม้
หน้าไม้
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Top solid
Top solid
spruce ตัวนี้
spruce โอเคไม้เป็น
spruce
spruce
แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งจะเป็น cedar
Cedar
cedar มันจะไม้นะหน้าไม้จะค้ำหน่อย
นะฮะ นี่นะฮะผมก็สอนลูกเล่นดนตรีเหมือนกันนะครับซื้อพวกเนี้ยหลายตังค์นะเนี่ย3,000 กว่าบาท ถือว่าถูกนะฮะ
ไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ถึงห้างใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ โอ้มิกเซอร์ก็มี อุปกรณ์ดนตรีมีหมดเลยนะฮะไมค์
ก็มีกีตาร์แนะนำนะครับ แนะนำกีตาร์ไฟฟ้าก็จะเป็นมีราคาตั้งแต่5,000นะครับ 5,000 เหลือ 3,700นะครับผมเหลือ3,700นะครับ ก็ทรงเป็น Junior JR นะครับ Junior นะครับ นี่ก็จะเป็นเบสสี่สายนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้ราคาจาก 5,800นะครับ เหลือ 4,350นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม CF นะ CF 50F นะครับผม จากพิเศษเหลือ จาก 7,400 เหลือ 5,100นะครับผม ตัวนี้นะครับ ทรงสวย
ของมีเยอะหรือเปล่านะ
สวยนะ ผมว่า นี่ตัวนี้ก็จะเป็นC อะไรนะครับ อ่านไม่ออก C173 BK ปะ6,300เหลือฮะ6,300เหลือ 3,100อันนี้ก็จะสีแดงเจ่มจัดนะครับจาก 3,100เหลือ 2,300นะเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น
คุณต้องมาดูนี่ ผม
ว่ายังไงบ้าง
เอ๋อเลยอ่ะ
ว่ายังไงพี่
9,600เหลือ 4,800
ไม่ใช่
อ๋อ
96,000
ใช่ 96,000เหลือ 48,000 นี่
ใช่ ผมที่แรกผมก็
ผมคำนวณผิดเลยว่าตกลงมันกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย มันเกิน 50% แล้วเนี่ย
ใช่ใช่พี่ดูตรงนี้สิ
50% นี้มันคือเท่าไหร่
มันมากถึง 80% เลย
9,600 4,800ใช่ 50% ว่า
50 ประมาณกลมๆประมาณนั้น
นะคำนวณไม่ถูกละ อะไรไหนคุณ
ประมาณนี่กีตาร์นี่ไง นี่ 6,300เหลือ 3,100อ่ะพี่
ก็ประมาณเกินนะ ถ้าอ๋อ3,100 50%
ก็
3150ถ้า2 คูณ 2 เข้าไปก็
ใช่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 
6,300ไงโอเค
อันนี้ 50% อันนี้ 50% ใช่
50% โอ้โหกีตาร์ลด 50% ครึ่งหนึ่งเลยนะ
มัน ใช่รุ่นไหนพี่รู้เปล่า CL13
นี่มี inlay อยู่ในนี้เลยโอ้โหนี่มีรุ่นหรือเขาติดเลยปะเนี่ย
ใช่ ติดตรงนี้เลยนะพี่ติดเลยฝังเลยฝังเลย
หรือมันเป็น inlay เลย inlay ฝังเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้เขาเรียก inlay นะฮะ ตรงนี้เขาเรียก binding
จุดๆเอาไว้ทำไมพี่
inlay ไว้สำหรับดูจุดว่าช่องไหนส่วนใหญ่ดนตรีเนี่ยเป็นห้องๆก็คือ
อ๋อ ครับเป็นห้อง
เนี่ยมันจะเป็นห้องๆก็คือ 3579แล้วก็มา12ช่องที่12นะฮะมันจะเป็น
อ่าฮะ 3579 12 ครับ ยิ่งลึกยิ่ง
ใช่ 12มา15
ลึกเท่าไหร่พี่ถึงจะดีควรจะประมาณเท่าไหร่
ก็ ส่วนใหญ่เขาเล่น22ช่องนะประมาณ 22แต่เดี๋ยวนี้มีถึง24แล้วกีตาร์โซโล่
22 ช่อง โอ
จะเล่นไปถึงไหนนะ 24 24นี่คือวน2รอบเลยนะคือเสียงเนี่ยรอบนึงจะมี12เสียง
้ วนสองรอบเลยเหรอ 2 12ใช่
12ช่องก็คือโดเรมีฟาซอลาทีเนี่ยรวมแล้ว10กีตาร์จะเป็น12ช่อง
12 24 12 ช่อง
ถ้า 24คือวนมารอบนึงเลย ก็คือขึ้นหนึ่ง
อีกรอบนึง
octave อ่ะ คือเสียงแหลมขึ้นหนึ่ง octave เลย ก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลานะ ใช่ไหม
โอเค
พวกเนี้ย
อ่ะต่อนี่อันนี้พี่ดูโซนนี้เป็นเสื้อโซนแต่งเสียง
มีสาย นี่อันนี้เป็นอุปกรณ์โอ้โหนี่
accessory
สายเอฟเฟกต์สุดยอดเลย
จากเท่าไหร่
โอ้ 400เองอ่ะสามเส้นนะปกติเนี่ยไปซื้อในเส้นหนึ่งก็400กว่าบาทแล้วนะ
จริงเหรอพี่
เส้นหนึ่งเนี่ย 200-300 นะ
พี่ไม่ซื้อเลยอ่ะ
ผมมี
<laughs> อ๋อมีแล้วมีเยอะแล้ว
เนี่ยสมัยก่อนที่ผมสอนลูกเล่นดนตรีผมซื้อพวกเนี้ย
ตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
สอนอยู่ไม่ใช่สมัยก่อน
ช่องอะไรนะพี่ช่องอะไรพี่
ช่องฟุยโฟกัสพี่น้องร้องเพลง
Four Wheel Focus นะครับ
พี่น้องร้องเพลง
สามารถเข้าไปดูเยี่ยมชมกันได้นะครับผม
ได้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 
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆโอเคไหมใช่ไหมพี่
ได้ได้ใช่ใช่นี่มิกเซอร์อุปกรณ์โอ้เยอะ
ตัวนี้เป็นแต่งเสียง
มีกีตาร์ด้วย
ครับ
เนี่ยอันนี้เขาเรียกไข่สั่นไข่เขย่า
พี่ผมสงสัยไอ้ที่กองนั้นมันเอาไว้ไปเล่นตอนไหนพี่
ไหน
เนี่ยกองพวกเนี้ย
กองเหรออันนี้มันกองยาว
พวก
<laughs> เอ้ยกองผม
มันมีนี่เนี่ยมันเขาไว้ทำอะไรกัน
กองอะไร
กองพวกเนี้ย
มันเป็นกองแขกนะผมว่า เขาเรียกว่ากองแขกหมายถึงว่ากองเหมือนกับคนป่าตุ้ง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 
เอาไปการแสดงเอาไปเป็นเหมือนกับเวท
ใช่ใช่
ี อ๋อ
เป็นกองนี่ไง
แล้วก็ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
อันนี้คาฮอง
คา
คาฮอง
ไม่ใช่คาห้องนะ
ใช่คาฮอง
คาห้องต้อง
คาฮองดนตรีนะฮะ
อ๋อดนตรีสด
เฮ้ยน้องเขาเล่นผมนึกว่าใครเปิดเทป
เมื่อกี้ฟังน้องเขาเล่นไปก่อนนะครับแล้วเราก็มากันต่อแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น กีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่งนะครับกีตาร์โปร่งเป็นแบบอะคูสติกนะครับผมกีตาร์โปร่งอะคูสติกนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เดี๋ยวต้องให้อาจารย์หนง กีตาร์คลาสสิกนะครับคลาสสิก 1005C นะครับ S นะครับ จาก195เหลือ15600นะครับผมอันนี้กีตาร์คลาสสิกนะครับตัวนี้ กีตาร์คลาสสิกนะครับนี่ อันนี้กีตาร์คลาสสิกนะครับผม2ตัว 1020C นะครับผมนะครับ
ข้างในแจ๊สข้างนอกหมอลำ
พี่
ครับ
ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ได้ครับ
นี่เป็น กีตาร์โปร่งแบบอะคูสติกใช่ไหมครับพี่
ตัวนี้จะมันเป็นกีตาร์คลาสสิกครับ
คลาสสิกเลย
อันนี้จะเหมาะกับแนวทางที่เป็น fingerstyle ครับตัวนี้
fingerstyle อ๋อใช้มือปั่น
ใช่ครับ ใช้นิ้วใช่ครับเป็น fingerstyle ตัวนี้
ผมขอเป็นความรู้หน่อย
ตัว ได้ครับ
สายเนี่ยมันแล้วมันต่างกันไหมสาย
เรื่องสายอะครับขึ้นอยู่กับยี่ห้อที่แต่ละบริษัทเขาทำออกมาว่าทำเนื้อสายจากอะไรซะมากกว่าแต่ถามว่าความที่แตกต่างทำให้โทนเสียงที่แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันจากตัวหน้าไม้
ใช่ ครับ อืม ให้อารมณ์ หน้าไม้
ใช่ครับตัวนี้เป็น Top solid
Top solid
spruce ครับตัวนี้
spruce โอเคไม้เป็น spruce
spruce แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งจะเป็น cedar
Cedar
cedar มันจะไม้นะหน้าไม้จะค้ำหน่อยอย่างเช่นตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้
ใช่
เสียงต่างกันไหมพี่
ต่างกันแน่นอน
ต่างกันแน่นอนเลย
ใช่ครับอันนี้จะออกโทนแบบว่าสว่างสว่างหน่อยครับ
สว่างสว่าง
ย่านเบสเยอะหน่อยถ้าตัวนี้มันจะเป็นออกใสแบบใส
ใสๆแบบ
แบบ ใสกว่าตัว
นั่น
spruce แน่นอน ครับ เรื่องหน้าไม้นี่สำคัญครับ
หน้าไม้สำคัญ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็น Top solid แล้วถ้าเป็น All solid ก็จะ
โอ้ถ้า all solid จะต้องเป็นตัวด้านบนเลยครับด้านบนจะมีเป็น all solid เป็นงาน handmade
handmade เลย
ใช่ครับตัวนี้จะค่อนข้างราคาสูงครับหลักแสน
สูงกว่าตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับสูงกว่าแน่นอนครับถ้าเป็น all solid ยังไงก็เป็นไม้แท้ทั้งตัวมันต้องมีราคาที่สูงกว่า top solid อยู่แล้ว
เพราะว่าเขาเอาไม้ทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เขาคืออันนี้มันแค่หน้าไม้อย่างเดียว
ใช่ครับ
ถ้าออนี่คือทั้งไม้เลยเป็นตัวเลย
ใช่ครับตัวนี้มันก็จะเป็นหน้าไม้แท้ชิ้นหนึ่งแล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกลามิเนตอะไรพวกนี้
ประกอบกัน
เป็นไม้สังเคราะห์ใช่ครับแต่ถ้า
เสียงก็จะเป็น
ใช่แต่ถ้าด้านบนจะเป็น all solid ทั้งตัวเลยราคาก็จะข้างบนนี่เป็นหลักแสนครับ
ครับผมเคยขึ้นไปดูแล้วแต่ยังไม่
ลองสัมผัสได้เลยครับตัวนี้
ได้ดู <laughs> ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกกีตาร์ธรรมดาทั่วไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นกีตาร์ทั่วไปครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็น Top solid เหมือน กัน
Top solid เหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็นโปร่งครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่ง
กีตาร์โปร่ง
พูดง่ายๆว่าถ้าอธิบายแยกประเภทกันว่าระหว่างกีตาร์โปร่งอะคูสติกกับคลาสสิกต่างกันอย่างไรนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นอะคูสติกจะเป็นสายเหล็กเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น กีตาร์คลาสสิกจะเป็นสายเอ็น ความแตกต่างของเนื้อสายก็จะแตกต่างกัน
สายต่างกันเลย
ใช่ครับข้างล่างมันก็จะเป็นสายเอ็น
ครับอ่าฮะ
แต่สังเกตกันได้เลยจะแยกประเภทได้เลย
สายเอ็นนี่คือ
เป็นไนลอนครับ
ไนลอนอ๋อเข้าใจความจะได้จำกัดความว่าเป็นไนลอนอันนี้ก็จะเป็นเหล็ก
อ่าโอเค ใช่ครับผม
หุ้มด้วยอาจจะเป็นเหมือนกับ
ทองแดง
ทองแดง
ทองเหลืองอะไรอย่างนี้
กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไป
กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ครับประมาณนั้นใช่ครับ
แล้วแต่ยี่ห้ออะไรแบบ แล้วคุณภาพเสียงของตัวแล้วแต่ความชอบว่างั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับคืออย่างโทนอย่างเช่น Plywood อย่างเงี้ยครับกับ
ครับ
Top Solid ยังไงความแตกต่างของโทนเสียงมันต้องต่างกันอยู่แล้วถ้าเป็นตัวของ Plywood ครับมันจะทำให้โทนเสียงมันจะทึบหน่อย
อื ม ครับ
จะทึบอาจจะไม่ใสเท่ากับตัวที่เป็น Top Solid
ครับ
ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน
คำแนะนำดีๆ for หูใครหูมันว่างั้นเถอะถ้าพูดภาษาแบบบ้านๆ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้พูดแบบใกล้ๆเคียงเลยนะครับแบบว่าอันนี้เป็นตัวเนื้อไม้กับอีกตัวหนึ่งเป็น
แบบบ้านๆครับ
Top Solid เหมือนกัน
ครับ
สองตัว Top Solid แต่ทำสี
อ
เสียงก็จะเปืลี่ยนอีก
ม
โอ้โหนี่เรามาดูกีตาร์นะ
ครับผมอันนี้กำลังพูดคุยถึงเรื่องไอ้กีตาร์กันอยู่
เสียงก็จะมีโอกาสเปลี่ยนอีก
ที่เขาอธิบายให้ฟัง
ครับ
เอ๊ะ
ว่าตัว Top solid กับ
เดี๋ยว ห้องอันนี้ย่งเส็งใช่ไหม
ย่งเส็งครับ
เปิดมานานยังครับที่นี่
เปิดมานานอย่างถ้าอายุร้านจริงๆเห็นเจ้านายเคยบอกว่าประมาณ80ปี
อ่า โอ้โหจะร้อย
80 ปีเลยเหรอ
นะ 80เนี่ยเราไม่พูดถึง80แล้วจะร้อย
คือแบบว่า
จะร้อยนะ
หลายรุ่นนะครับอันนี้
ครับ หลายรุ่น
ร้าน
ปกติอยู่ที่เวิร์ง
อยู่เวิร์กนครเกษมครับ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้เลยไม่ได้
แต่
ใช่ครับ
ไปไหนนะ
ก่อนอยู่เวิร์งใช่ไหมนครเกษม
แต่ก่อนอยู่เวิร์กครับแล้วก็มีที่นี่สาขาเดียวด้วย
อืม ใช่ใช่ดังนะย่งเส็งเนี่ยดังมานานมาก
อืม
ครับ
เป็นร้านเก่าแก่มาก
ครับ
ใช่ครับ
อยู่คู่กับประเทศไทยมาเลยจะบอกให้ร้านเครื่องดนตรี
ใช่ครับผม
ครับผม
นำเข้าอุปกรณ์ดนตรีจากต่างประเทศ
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะเอาเมื่อกี้โทษที
อยู่โซนนี้อยู่โซนเนี้ยโซนเนี้ยเป็นกีตาร์โปร่งพี่เขากำลังอธิบายตัว
ขัด
Top solid เนื้อไม้กันว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
คุณภาพเสียงมันจะต่างกันแบบยังไงอะไรเงี้ยก็
อืม
พูดคุยกันประมาณทั่วไป
ใช่ครับ
ที่นี่จะนำเข้าของแบรนด์อะไรบ้างฮะ
ถ้าแบรนด์หลักๆที่เราจะภูมิใจนำเสนอก็จะเป็นเครื่องเป่าของทาง Selmer ครับ
คอเซลเมอร์
ใช่ครับเราจะเป็น distributor ของ Selmer โดยตรงเลยครับผมแล้วก็ถ้าเป็นพวกกีตาร์
ครับ
กีตาร์
ก็จะเป็นพวก Keyvan ครับอย่างเช่นพวกนี้อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นของ
คีแวนเนาะ
Keyvan ครับตัวนี้
อ่าฮะ
ของที่ไหนฮะคีแวน
ประเทศอะไร
Keyvan นี่ของประเทศจีนครับ
อื
จีนนะ
อันนี้ใช่ครับแต่เป็นงาน
ม
นะฮะงาน
จีนที่โอเคเพราะว่า
เกรดเอ
เป็น high-end ของจีน
ใช่ครับเป็นกีตาร์ที่บริษัทกีตาร์ที่ทำ OEM ให้กับหลายๆแบรนด์เนาะ
อ
อ๋อใช่เพราะว่าเดี๋ยว
อันนี้
ืม
นี้ไม่แปลก
ใช่ครับ
ครับ
โรงงาน Gibson มาจีนแล้วด้วย
ก็
ใช่ครับ
มันมีแบบอะไรนะ Gibson Epiphone ทุกอย่างผลิตที่จีนทั้งนั้นเลยสมัยนี้
ใช่ครับคือตอนนี้ผมบอกเลยว่าโจทย์ของลูกค้าตอนนี้คือขอแค่ของที่ราคาไม่แพงมากแต่เสียงเกินราคา
ใช่ ใช่
ใช่
ตอนนี้ต้องเป็น
ประมาณนั้น
ให้คุณภาพสูงมีการอะไร
แบบนี้แล้ว ใช่ครับ
QC ที่ดี
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนี้คนบอกสมัยก่อนอาจจะจริงนะ
อาจีนปฏิเสธ
ปฏิเสธแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้ว
ใช่ ไม่มันเป็นมันเดี๋ยวนี้จะมีจีนแดง
อ่ะ
อ่า
เขามีจีนแดงกับจีนที่
มีจีนแดงด้วยเหรอ
ใช่
เป็นจีนจีนจริงๆอ่ะ
อ๋อ
โรงงานใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่จีนหมดแล้วจักรยานหรืออะไรเงี้ย
ใช่ครับตอนนี้
อ๋อเออ
แต่จีนแดงเนี่ยมันคือจีนแดงสมัยก่อนใช่ไหมคือคุณภาพแบบต่ำๆไงเขาเรียกว่าจีนแดง
อ๋อ อืม
นะ
แต่ยุคสมัยนี้ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่างานจีนค่อนข้างที่จะแบบมีให้เลือกแล้วเป็นเกรดไหนเกรด
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วไม่มีจีนแดงไม่มีอะไรละ
มีเกรด
ใช่เขามีเกรดให้เลือกแล้วแต่ว่าเราจะเอาเกรดไหน
เดี๋ยวนี้มีเกรดแล้ว ใช่ครับ
นะฮะ
อ่า
โอ้แบรนด์ดังๆ Gibson Fender มาจีนหมดเดี๋ยวนี้
เราจะเห็นได้
มีผลิต
เพราะอะไรพี่
หลายแบรนด์ฮะ
ฮะ
เพราะต้นทุน
ค่าแรงมันถูก
ใช่
<laughs> ต้นทุน
ต้นทุนแน่นอน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอันนี้เป็น Generation
เนี่ยแล้ว
ครับ
2 3 4
โอ้
ครับ
โอ้
ครับ
โหแสดงว่าต้องเล่นดนตรีเก่ง
โอ้ย
เอาโชว์หน่อยเอาหยิบมาสักตัว
<laughs>
เอานะครับ
ครับ
ต่อเลยนะครับ
ตัวนี้มันเป็นของที่ไหนยังไงพี่ตัวนี้
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ผมเห็นแบบว่าเหมือนของ
อย่างพวกนี้จะเป็น Top Solid เหมือนกันตัวนี้จะเป็นงาน
Top Solid มันนะ
คุณรู้จักคำว่า
ใช่ครับ
Top Solid ไหม
รู้จักรู้จัก
เป็นไง Top Solid คืออะไร
อ่าครับ
รู้จักก็น้ำมาไอตัวข้างหน้าเป็นไม้อะพี่
Top หมายถึงข้างหน้า top ข้างหน้าเป็นไม้แท้
ใช่ครับถ้าออนี่ก็ ใช่
อ่าครับ
นะจริงๆมันไม้หมดกีตาร์เนี่ยจะเป็นไม้หมด
ประมาณนั้น ครับ
ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่า top solid หมายถึงตรงเนี้ยแผ่นเนี้ยจะเป็นไม้
อืมอืม
นะฮะแต่ว่า
แต่ผมไม่เจาะลึกแบบ ว่า
Back and side เนี่ยครับมันจะเป็นแบบสังเคราะห์
เป็นลามิเนต
ลามิเนตสังเคราะห์ใช่
ก็คือประมาณว่าไม้ดัดมาไม้อัดไม้ดัด
ไม่นะ
อ่า
ใช่ครับผม
แต่อันนี้เป็นไม้แท้
ถูกต้องครับ
ครับ
solid
ครับ
เสียงจะดีกว่า
ดีกว่าตัวที่เป็นไม้อัดทั้งตัวแน่นอน
ฮะดีกว่าลามิเนตทั้งตัว
ครับผม ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้า all solid จะยิ่งดีใหญ่
ดีใหญ่
all solid คือไม้แท้ทั้งหมดเลยเนื้อไม้แท้ๆแต่ราคาสูงมาก
แต่ราคาสูงมากครับ
อืม
บางตัวเป็นแสนเลย
อย่างเช่นข้างบนครับกีตาร์คลาสสิกด้านบนครับเนี่ยครับต้องขึ้นไปชั้น2ครับผม
ครับ ชั้นสองใช่ไหม
ใช่ครับก็จะเจอเป็นงาน
ได้ครับ
handmade ด้วยใช่ครับ
All solid handmade โอ้โห all solid แพงแล้ว handmade เข้าไปอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
แพงเข้าไปอีก handmade นี่เขาจะดูแบบโอ้โหตั้งแต่ดูด้วยคนทั้ง
ใช่
พิถีพิถันแบบว่า
ตัว
ถ้าเป็นภาษาบ้านๆ
อันนี้ทราบข้อมูลคร่าวๆเห็นเขาบอกว่าทำปีละแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับ
ใช่ฮะ
อันนี้
ต้องทำตามออเดอร์อีก
ถ้าเป็นภาษาบ้านๆผมอะก็คือแบบ
งานมือ
ประมาณนี้
รูปทั้งรูปทำคำ
เกินเอื้อมใช่ไหมโอ้ยผมเคยไปเล่นมาแล้วกีตาร์ตัว500,000
เป็นไงบ้างพี่
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวสุดท้ายคลิปเดี๋ยวให้พี่โซโล่ให้ฟัง
ครับโอ้ได้เลยได้เลย
โอเคไหม โอเคครับ
นี่ตัวเนี้ยโอ้โหตัวนี้นะ
อ๋อตัวนี้มันจะเป็น กีตาร์โปร่งกึ่งไฟฟ้าครับตัวนี้จะเป็นรุ่น EA 20ครับ ตัวนี้เป็นของ Keyvan ฮะตัวนี้เสียงเกินราคามากครับขายดีมากครับมาวันเดียวก็หมดเลย
ใช่ใช่ อันนี้ตัวเท่าไหร่
เกือบหมดอะไรนะ
ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เหรอครับตัวนี้อยู่ที่ 6,800
6,800 เอง
ใช่ครับ
อันนี้จัดรายการด้วย
ใช่ครับผม
นะฮะจาก 6,800 เหลือเท่าไหร่ฮะ
อะไรนะตัวนี้เหรอครับเดี๋ยวมาหน้างานเดี๋ยวจะให้ว้าวกันน้องเล่นดีกว่า
อ่
ว้
โอ
าโอ
าว
เค
เค
ว้าวยังไม่บอกตอนนี้
ถ้าบอกราคาเดี๋ยวไม่ลุ้น
ใครที่ดูคลิปมาใครที่ดูคลิปมาดูได้
ครับ
มาดูได้เลยครับ
6,800 เมื่อกี้คือราคาเต็ม
ใช่ครับผม
ครับ
ราคาที่จะซื้อไม่ถึง
ไม่ถึงแน่นอน
แต่ต้องมาก่อนวันที่
7 ธันวาคม
7 นะครับพี่
7นะก็คือลด29ถึง
ครับ
ใช่ครับ
7เดี๋ยวเราจะมีเสาร์อาทิตย์
ใช่แล้ววันจันทร์อีกวันหนึ่ง
นะ เสาร์อาทิตย์ที่5กับ 6คนแน่นร้านแน่นอน
ใช่ครับ แน่แน่นอนครับ
ครับ
นะฮะแน่นแน่นอน
ครับ
นะครับมาชมกันได้เลย
อันนี้เราอยู่โซนกีตาร์เราไปโซนสายกันไหมไปโซนสายกันไหม
ไป
สายไป
โอนสาย
ใช่เชิญครับ
ก็พวกนี้มันไม่มีสายยังไงเนี่ย
มีสายหมดมีสายหมดแต่อันนั้นเป็นสายพวกแบบว่าของตกแต่ง
นี่ นี่ไงพวกD'Addario
ใช่ครับตัวนี้เป็น
ก็คุณก็ไล่ตรงนี้ไปนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะคือจริงๆเขามีราคาแพงๆอีกหลายตัวนะอันนี้แค่
ใช่
2,000 เอง
ใช่ครับ
ที่เห็นแขวนๆเนี่ย
ที่เราหยิบมาลองกัน
3,000 4,000 5,000 มีเยอะแยะเลยแบบ
อ่า
เป็น solid เป็น top solid
ครับ
มีหมดเลยอันนี้เป็นลามิเนตนะ
ครับ ลามิเนต
เป็นก็คือเป็น
เป็น
ลามิเนตคือไม้ดัด
ไม้ดัดไม้อัดไม้อัดพูดที
ไม้อัดไม้ ก็คือไม้อัดไม้ดัดนั่นแหละตรงนี้เขามาดัดเขาไม้อัดมาดัด
ไม้อัดนั่นแหละ เออมาอัดมา
ลามิเนต ก็คือเขามาอบแล้วมาดัด
ใช่
ก็คือไม้อัดคือไม้ที่
หลายๆชั้น ประมาณนั้น
มาอัดกันนะไม่ใช่ไม้แท้
ไม่ใช่ไม้แท้
ลองฟังดู
ครับ
อันนี้ผมเล่นคอร์ด basic เลยนะไม่ต้องไม่อะไรมาก ตอนลองกีตาร์ก็เล่นคอร์ดที่ basic กันแหละ
พี่แก้วมันอยากได้กระเป๋าฉาบอ่ะ เอากระเป๋าฉาบให้ที